บทที่542ฮัวอี่เฮ่ามอบตัวต่ออาณาจักรสุริยันจันทรา เซียวหยาอยู่ไม่ไกลเธอได้ยินเสียงของเขาและวิ่งไปอย่างรวดเร็ว แม้ว่าเสี่ยวหยาจะยังไม่ได้รวมเข้ากับจักรพรรดิเงินครามแต่วิญญาณการต่อสู้ของเธอก็ฟื้นคืนสภาพแล้ว หลังจากช่วงเวลานี้เธอก็ฟื้นการฝึกฝนของเธอในฐานะปรมาจารย์ดวงวิญญาณที่8แม้ว่าปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายจะสร้างความเสียหายอย่างมากให้กับเธอในตอนนั้น แต่การปรับปรุงเหล่านั้นก็ยังคงอยู่เมื่อจิตวิญญาณการต่อสู้ของเธอฟื้นคืนแล้ว ความแข็งแกร่งของเสี่ยวหยาก็เพิ่มสูงขึ้น เขาเป็นปรมาจารย์ในนิกายถังอย่างแน่นอน ฮัวอี่เฮ่ารีบพูดว่าพวกเขาสบายดีพี่ชายไม่ต้องกังวลอย่างไรก็ตามมีบางอย่างเกิดขึ้นกับอาณาจักรโต้หลิง มีผู้คนมากมายพูดคุยกันและทั้งสี่คนก็มาถึงห้องที่เงียบสงบฮัวอี่เฮ่าเล่าถึงขั้นตอนการเดินทางของพวกเขาอีกครั้ง หลังจากฟังคำพูดของเขาใบหน้าของเป้ยเป้ยก็น่าเกลียดหากไม่ใช่เพราะความจริงที่ว่าสวีซานสือ มีสายเลือดราชวงศ์ของอาณาจักรตรงปัญหาก็จะยิ่งใหญ่กว่านี้ในครั้งนี้และอาณาจักรโต้หลิงก็คงล่มสลาย เป้ยเป้ยถอนหายใจและพูดว่า สถานการณ์บนแผ่นดินใหญ่ไม่อยู่ภายใต้การควบคุมของเราอีกต่อไป สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้คือทำให้ดีที่สุดและเชื่อฟังโชคชะตาน้องชายคุณมีข้อเสนอแนะหรือไม่ ฮัวอี่เฮ่าพูดอย่างเคร่งขรึมเพราะเราต้องปกป้องสถาบัน สถาบันจึงมีความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ แม้ว่าเราจะรู้ว่าศัตรูจะไม่มาโจมตีเราก็ไม่สามารถละทิ้งการป้องกันของเมืองเชรคได้ ชนชั้นสูงของอาณาจักรทั้งสองก็อยู่ในเมืองเชรคเช่นกัน หากยังดำเนินต่อไปเมื่อจักรวรรดิซันและมูลเปิดฉากการโจมตีเต็มรูปแบบ ไม่ว่าพวกเขาจะกำหนดเป้าหมายไปที่ประเทศใดก็ตามพวกเขาก็จะไม่สามารถต้านทานมันได้ แม้ว่าสถาบันการศึกษาจะยังคงรักษาชนชั้นสูงของทั้งสองเอาไว้ก็ตาม เราต้องไม่ปล่อยให้อาณาจักรสุริยันจันทราหยุดลงอาณาจักรทั้งสองถูกทำลายด้วยวิธีนี้ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือการให้กองทัพอาณาจักรสุริยันจันทราล่าถอยจากเมืองเชรค เป้าหมายจะชัดเจนขึ้นมากสู้ๆอย่างน้อยเราก็สบายใจได้และจะไม่โดนจมูกพวกมันนำทางอีกต่อไป กองทัพในปัจจุบันของอาณาจักรสุริยันจันทราเปรียบเสมือนหนามในลำคอของเรา เมืองเชรคอยู่ในตำแหน่งนี้และจริงๆแล้วเป็นเรื่องยากมากที่ทั้งสองอาณาจักรจะถูกควบคุม เป้ยเป้ยกล่าวว่าแต่เราจะทำอะไรได้บ้างเพื่อให้อาณาจักรสุริยันจันทราถอนทหารออกไป นี่เป็นไปไม่ได้เลยครั้งนี้พวกเขาทำลายพระราชวังของอาณาจักรโต้หลิง และพวกเขาก็เอาเปรียบอีกครั้งด้วยวิธีนี้จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะลอกเลียนแบบ ฉันมีวิธีจู่ๆฮัวอี่เฮ่าก็พูดขึ้น ทันทีที่คำพูดเหล่านี้หลุดออกมาไม่ต้องพูดถึงเป้ยเป้ยและเสี่ยวหยาแม้แต่ถังอูถงก็ตกใจ คุณทำอะไรได้บ้างคุณทำอะไรได้บ้างเป้ยเป้ยถามด้วยความประหลาดใจ ฮัวอีเฮากำหมัดของเขาโดยไม่รู้ตัวถ้าคุณต้องการจัดการกับการสมรู้ร่วมคิดของอาณาจักรสุริยันจันทรา คุณสามารถใช้ทหารเซอร์ไพรส์ได้เท่านั้นและฉันก็เป็นทหารเซอร์ไพรส์พี่ชายอาวุโสครูเสี่ยวหยาฉันจะเอาพักผ่อนก่อน หลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็หันหลังกลับและจากไปโดยไม่อธิบายเรื่องนี้ให้ชัดเจน เป้ยเป้ยขมวดคิ้วแต่เขาไม่ได้ถามคำถามเพิ่มเติมและอนุญาตให้ฮัวอีเฮาออกไปถังอู่ถงรีบตามไป เสี่ยวหยาแต่เป้ยเป้ยแล้วพูดว่าทำไมคุณไม่ถามอีเฮาจะทำอะไรในโลกนี้ เป้ยเป้ยส่ายหัวอย่างเงียบๆแล้วพูดว่าฉันเชื่อเขาฉันก็เลยไม่ถาม หลายปีที่ผ่านมา ฮ่ออีเฮาเติบโตเกินกว่าพวกเรามากแต่อารมณ์ของเขาก็สงบลงมากขึ้นเรื่อยๆจะเกิดอะไรขึ้นในครั้งนี้ หากเป็นอีกคนเขาคงจะตื่นตระหนกเล็กน้อยและไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรแต่ตอนนี้เขาไม่สังเกตเห็นเหรอ ทำหน้าที่ของเราเองเมื่ออาณาจักรสุริยันจันทราล่าถอยการกระทำของเราก็จะดำเนินต่อไป เสี่ยวหยาพยักหน้าแล้วพูดว่าเอาล่ะมายุ่งกันเถอะ ฮัวอีเฮากลับมาที่ห้องและถังอูถงก็ติดตามเขาเข้าไป คุณทำอะไรได้บ้างเป้ยเป้ยไม่ได้ถามแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าถังอูถงจะไม่ถาม เธอเชื่อในฮัวอีเฮาด้วยแต่ในขณะเดียวกันเธอก็ยังมีความกังวลในใจมากขึ้นอีกด้วย ฮัวอีเฮาไม่ได้บอกเป้ยเป้ยเกี่ยวกับการลาออกของเขาที่ศาลาท้องทะเล แม้ว่าเขาจะล้มเหลวถังอูถงก็สามารถบอกได้จากการกระทำของเขาว่าเขากำลังจะทำอะไรบางอย่าง ฮัวอีเฮาหายใจเข้าลึกๆและหลังจากเงียบไปครู่หนึ่งเขาก็ดึงถังอูถงเข้ามาแล้วกระซิบบางอย่างในหูของเธอ อะไรนะจริงๆแล้วคุณอยากจะแต่พวกเขาจะตกลงไหม ฮัวอีเฮายิ้มอย่างสงบและกล่าวว่าฉันจะทำให้พวกเขาเห็นด้วย แผนนี้มีมากกว่าหนึ่งเป้าหมาย ถังอูถงพูดอย่างกังวล แต่คุณ ฮัวอีเฮายิ้มและพูดว่าอะไรนะคุณไม่เชื่อในความแข็งแกร่งของฉันเหรอ ถังอูถงพูดว่าถ้าอย่างนั้นฉันจะไปกับคุณ ฮัวอีเฮาส่ายหัวและพูดว่าไม่ในกรณีนี้แผนของฉันจะไม่เสร็จสมบูรณ์ ยิ่งกว่านั้นเราไม่สามารถหลอมรวมจิตวิญญาณการต่อสู้ได้ในขณะนี้ แต่การใช้ทักษะหลอมรวมจิตวิญญาณการต่อสู้นั้นสิ้นเปลืองมากเกินไปและไม่เหมาะสำหรับระยะยาวการต่อสู้ระยะยาว ไม่ต้องกังวลคุณคอยดูการก่อตัวของศัตรูให้ฉันและคอยดูสามีของคุณและฉันฆ่าทุกคน ฉันยังไม่ได้แต่งงานกับคุณถังอูถงพูดด้วยความโกรธ ฮัวอีเฮากล่าวว่ายังไงก็ตามที่รัก พ่อของเราจะมาเมื่อไหร่ฉันรอไม่ไหวแล้วมาจูบฉันหน่อยสิ ตอนนี้ฉันก็ผิวคล้ำแล้ว พระอาทิตย์ส่องแสงบนโลกและพระอาทิตย์ขึ้นสูงสามขั้ว วันใหม่เริ่มต้นอีกครั้งกำหนดเวลาที่กองทัพอาณาจักรสุรินทรินจันทรามอบให้เมืองเชรกก็มาถึงแล้ว แต่สิ่งที่แปลกก็คือไม่มีการเคลื่อนไหวจากอาณาจักรสุริยันจันทรา และพวกเขาไม่ได้ก้าวไปข้างหน้าเพื่อปราบปรามมันด้วยซ้ำยังคงรักษาระยะห่างจากเมืองเชรก90 กิโลเมตร ระยะทางนี้ไม่ใกล้แต่ไม่ไกลแน่นอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับวิศวกรวิญญาณ ตราบใดที่พวกมันบินอย่างเต็มกำลังเป็นเวลา1 ใน 4ของชั่วโมงพวกมันก็สามารถโจมตีเชรคซิตี้ได้ เมืองเชรคก็ใช้ความระมัดระวังอย่างมากในช่วงนี้และถึงเวลาแล้ว ใครจะรู้ว่าอาณาจักรสุริยันจันทันจะดำเนินการหรือไม่ในเมืองนี้วิศวกรวิญญาณและเครื่องมือนำทาง วิญญาณทุกคนอยู่ในสภาพพร้อมแล้วมีวิศวกรวิญญาณผู้ทรงพลังมากมายลาดตระเวนอยู่นอกเมือง ในแง่ของการตรวจจับวิญญาณนำทางเมืองเชรคนั้นไม่ดีเท่ากับกองทัพของอาณาจักรสุริยันจันทรา แต่เมื่อพูดถึงจำนวนปรมาจารย์ญาณช่องว่างระหว่างทั้งสองฝ่ายนั้นใหญ่มาก พูดง่ายๆก็คือหากอาณาจักรสุริยันจันทราไม่มีตำแหน่งนำทางวิญญาณที่ทรงพลัง และอุปกรณ์นำทางวิญญาณที่เชื่อมโยงกันก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าใครจะเป็นผู้ชนะในการต่อสู้แบบเผชิญหน้า บรรยากาศระหว่างทั้งสองฝ่ายตึงเครียดมาโดยตลอดสงครามกำลังจะปะทุขึ้น ยิ่งอาณาจักรสุริยันจันทราสงบมากเท่าใดความกดดันก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นเหมือนก่อนเกิดพายุ ในขณะนี้มีบุคคลหนึ่งปรากฏตัวอย่างเงียบๆบนยอดเมืองเชรคไม่ใช่คนหลังจากที่เขาปรากฏตัวมีอีกคนออกมาจากด้านหลังเขา ผมหยักศกสีชมพูอมฟ้าของเขาสยายอยู่ข้างหลังเขา ยืนเงียบๆอยู่ข้างๆ เขา ฮัวอีเฮามองไปไกลแม้ว่าพวกเขาจะอยู่ห่างกัน90 กิโลเมตร แต่ภายใต้สภาพอากาศที่ชัดเจนเขายังคงมองเห็นสถานการณ์ทั่วไปในระยะไกลด้วยสายตาของเขา กองทัพของอาณาจักรสุริยันจันทราอยู่ที่นั่น ทั้งอูถงยืนเคียงข้างเขาอย่างเงียบๆดึงผมยาวของเธอไปด้านหลังแล้วเริ่มหวี การไปเมืองเชรคเพื่อหวีผมเป็นสิ่งที่คนธรรมดาไม่สามารถทำได้ ในเวลานี้เหนือเมืองเชรคกัปตันที่รับผิดชอบหน่วยลาดตระเวนยืนอยู่ใกล้ๆด้วยสีหน้าเคารพและเฝ้าดูอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า การปรากฏตัวของฮัวอีเฮาฝังรากลึกอยู่ในใจของผู้คนมายาวนานนับตั้งแต่วันนั้นที่เขากล้าท้าทายเทพศูนย์ตี้เทียน ทั้งปรมาจารย์วิญญาณจากเมืองเชรคและจากชิงหลัวและโต้หลิงก็รู้จักเขาแล้ว ฮัวอีเฮาแพ้ในวันนั้นอย่างแน่นอนแต่ด้วยการสามารถเอาชีวิตรอดจากการโจมตีของเทพสัตว์ร้ายได้อย่างเต็มที่ เขาได้พิสูจน์ความแข็งแกร่งอันยิ่งใหญ่ของเขาแล้ว เทพศูนย์เป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปที่ก้าวข้ามการดำรงอยู่ของระดับ 99 ดังนั้นฮัวอีเฮาจึงไม่เสียเวลาสักครู่เพื่อปีนขึ้นไปในเมืองไม่ต้องพูดถึงว่าในเวลานี้ กองกำลังป้องกันหลักที่แท้จริงในเมือง กลุ่มที่ปรึกษาจิตวิญญาณปืนใหญ่หนักได้รับคำสั่งจากฮัวอีเฮา ฮัวอีเฮายืนอยู่ที่นั่นและมองดูอย่างเงียบๆสักครู่ถังอูถงก็ถักผมยาวของเขาแล้ว เปียห้อยลงมาจนถึงบั้นท้ายของเธอด้านบนยาวไปจนถึงด้านบนของศีรษะแบบเปียแมงป่อง คุณควรอยู่ที่นี่ฮัวอีเฮามองหญิงสาวสวยที่อยู่ข้างๆอย่างช่วยไม่ได้ ถังอูถงส่ายหัวไม่เป็นไรถ้าฉันไม่เข้าร่วมแต่ฉันจะอยู่กับคุณตลอดไป เขาแต่หัวเธอขยับไปที่แก้มเธอและจูบเธอเบาๆมันมีกลิ่นหอมมาก ถังอูถงพูดอย่างเขินอายมีคนดูมากมาย ดูสิ ฉันกำลังจูบภรรยาของตัวเอง มันดึกแล้วไปกันเถอะขณะที่เขาพูดฮัวอี่เฮ่าก็จับมือถังอูถงแล้ว ทั้งสองก็ยืนขึ้นต่อหน้าทุกคนและพวกเขาไม่เห็นพวกเขาโดยใช้วิญญาณนำทาง และพวกเขาก็บินไปยังทิศทางของกองทัพของอาณาจักรสุริยันจันทราในระยะไกล นายพลของป้องกันเมืองตกตะลึงเกิดอะไรขึ้น พวกเขาทำไมพวกเขาถึงบินไปยังทิศทางของกองทัพอาณาจักรสุริยันจันทราพวกเขากำลังทำอะไรอยู่ รีบรายงานไปยังสถาบันการศึกษาอย่างรวดเร็วว่าผู้บัญชาการฮัวอี่เฮ่าและถังอูถง กำลังมุ่งหน้าไปยังทิศทางของกองทัพของอาณาจักรสุริยันจันทรา เมื่อนึกถึงเงื่อนไขก่อนหน้านี้ ของอาณาจักรสุริยันจันทราในการส่งมอบฮัวอี่เฮ่าหน้าผากของนายพลกองทัพป้องกันเมือง เหงื่อบนใบหน้าของฉันหยุดลงใครจะรู้ว่าสองคนนี้จะทำอะไรคุณจะโยนตัวเองเข้าไปในกับดักหรือไม่ แสงจางๆวุบวาบและใบหน้าของฮัวอี่เฮ่าเผยให้เห็นร่องรอยของแสงศักดิ์สิทธิ์อันเยือกเย็น เขากำลังบินอยู่ในอากาศและพลังทางจิตวิญญาณของเขาก็พุ่งออกมาราวกับกระแสน้ำ ไม่ใช่ไปทางค่ายของอาณาจักรสุริยันจันทราแต่มุ่งสู่อากาศ การตรวจจับทางจิตที่น่าสะพรึงกลัวครอบคลุมพื้นที่อันกว้างใหญ่ ในท้องฟ้าการนำทางวิญญาณในระดับสูงปรากฏขึ้นทีละคนในช่วงการรับรู้ของฮัวอี่เฮ่า เนื่องจากมีผู้มีอำนาจมากมายในสถาบันสื่อไหลเคอร์อาณาจักรสุริยันจันทราจึงไม่กล้าบิน เครื่องนำทางวิญญาณตรวจจับระดับสูงใกล้กับเมืองเชรคมากเกินไปเพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสีย อย่างไรก็ตามเมื่อเผชิญกับพลังจิตอันทรงพลังของฮัวอี่เฮ่าผู้นำทางวิญญาณการตรวจจับในระดับสูงเหล่านี้ก็ไม่สามารถซ่อนได้ อย่างไรก็ตามพวกเขาได้ค้นพบการปรากฏตัวของฮัวอี่เฮ่าแล้วในเวลานี้ และทีละคน พวกเขาก็ถอยกลับไปยังค่ายของอาณาจักรสุริยันจันทราทันทีราวกับกระแสน้ำ ทั้งสองไม่ได้ซ่อนรูปร่างของพวกเขาฮัวอี่เฮ่ามีชื่อเสียงยอดเยี่ยมในอาณาจักรสุริยันจันทรานอกเหนือจากความแข็งแกร่งของเขาเองแล้ว เขายังทำลายการนำทางวิญญาณการตรวจจับที่สูงจำนวนมากที่สุดในอาณาจักรสุริยันจันทราอย่างแน่นอน ดังนั้นทันทีที่วิศวกรวิญญาณที่ควบคุมการนำทางวิญญาณการตรวจจับในระดับสูงพบเขา พวกเขาก็รายงานทันทีและถอนการนำทางวิญญาณการตรวจจับเหล่านี้ออกอย่างรวดเร็ว ความคิดทางจิตของฮัวอี่เฮ่าจะถูกปล่อยออกมาทันทีที่ปล่อยออกมาและนี่คือผลที่เขาต้องการ มันเป็นกองทัพของอาณาจักรสุริยันจันทราที่สร้างความกดดันให้กับพวกเขามาโดยตลอด แต่คราวนี้เขาจะต้องสร้างแรงกดดันให้กับอาณาจักรสุริยันจันทราตามลำดับเพื่อให้แผนสามารถดำเนินการต่อไปได้ ระยะทาง 90 กิโลเมตรสั้นลงอย่างรวดเร็วและภายในระยะเวลาอันสั้น ค่ายอาณาจักรสุริยันจันทราก็อยู่ในสายตาของทั้งสองอย่างชัดเจน ดวงตาของฮัวอีเฮาริหลิงเล็กลอกนอนแต่สีหน้าของเขายังคงเข้มงวดในสถานการณ์นี้เขาสงบมากขึ้นกว่าเดิม ในอาณาจักรสุริยันจันทรา ความผันผวนของพลังงานที่รุนแรงเริ่มปรากฏให้เห็น แม้แต่ในอากาศเราก็ยังสัมผัสได้ถึงพลังงานมหาศาลที่เริ่มควบแน่นบนพื้น ตำแหน่งการนำทางวิญญาณเริ่มทำงานทีละคนและพลังการตรวจจับที่ถูกล็อกมุ่งตรงไปที่ทั้งสอง ไม่ว่าบุคคลจะแข็งแกร่งแค่ไหนมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรกับตำแหน่งนำทางวิญญาณเหล่านี้ อาณาจักรสุริยันจันทราได้พิสูจน์สิ่งนี้ด้วยเทพอสูรแม้ว่าเทพอสูรจะทำลายตำแหน่งนำทางวิญญาณด้วย แต่เขาก็ต้องล่าถอยภายใต้แรงกดดันของพวกเขา และยังได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีของปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายที่ใช้ประโยชน์จากความวุ่นวาย แม้ว่าฮัวอี่เฮ่าจะแข็งแกร่งแต่เขามีพลังส่วนตัวเท่านั้น อย่างไรก็ตามความคิดในใจของวิศวกรยานที่รับผิดชอบในการกำหนดเป้าหมายฮัวอี่เฮ่านั้นอยู่ได้ไม่นานก่อนที่มันจะเปลี่ยนยนไป เพราะฮัวอี่เฮ่าหายไป ทั้งสองหายไปในอากาศเกือบจะพร้อมกันไม่มีร่องรอยหรือลมหายใจเหลืออยู่และกุญแจทั้งหมดที่วางไว้ก็สูญเสียผลไปในทันที ทั้งสองหายตัวไปแต่ค่ายอาณาจักรสุริยันจันทราไม่ได้ผ่อนคลายเพราะเหตุนี้ ไม่ว่าเขาจะเป็นวิศวกรวิญญาณระดับใดก็ตาม เขาก็รู้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากบุคคลที่มีพลังพิเศษเข้าสู่รูปแบบการนำทางวิญญาณหรือเข้าใกล้มัน ฮัวอีเฮาได้สอนบทเรียนอันลึกซึ้งแก่พวกเขาผ่านการปะทะกันของเขากับเทพพอศูนย์พื้นดินตรงนั้น ยังคงเต็มไปด้วยพลังอันน่าสะพรึงกลัวของการหลอมรวมของความมืดและน้ำแข็งดูเหมือนว่าจะไม่สามารถแก้ไขได้ในเวลาอันสั้น เสียงถอนหายใจดังขึ้นในอากาศจากนั้นเสียงของฮัวอีเฮาก็แพร่กระจายไปไกล คุณไม่ได้ขอให้เมืองเชรคส่งฉันมาเหรอ ตอนนี้ฉันอยู่นี่แล้วใครจะยอมจับฉันล่ะ เสียงของฮัวอีเฮาน่าเบื่อมากแต่มันแผ่ออกไปไกลครอบคลุมหลายร้อยไมล์ ครอบคลุมทั้งค่ายของอาณาจักรสุริยันจันทราและไม่มีอุปกรณ์นำทางการตรวจจับวิญญาณ ใดที่สามารถวิเคราะห์ตำแหน่งที่แน่นอนของเขาได้คราวนี้บรรยากาศตึงเครียดก็รุนแรงขึ้นทันที จี้จือได้ยินเสียงของฮัวอีเฮาในเต็นท์โดยธรรมชาติและต่อหน้าเธอก็มีผู้ส่งสารหลายคนมารายงานให้เธอฟังถึงสิ่งที่เกิดขึ้นข้างนอก ตอนนี้จี้จือรู้สึกหดเล็กน้อยด้วยเหตุผลอื่นไม่นานมานี้เขาเพิ่งได้รับข้อความจากเซี่ยเสวียนเฉิน ผู้นำกลุ่มผู้สอนวิญญาณเทพปีศาจ ผ่านทางคู่มือวิญญาณการสื่อสาร ราชาผู้ชั่วร้ายและกลุ่มที่ปรึกษาวิญญาณทั้งสองของจักรพรรดิมังกรสามารถโจมตีเมืองหลิงโต เมืองหลวงของอาณาจักรโต้หลิงได้สำเร็จและทำลายพระราชวังเมือง แต่ในขณะที่พวกเขากำลังจะล่าถอยปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายจำนวนมากก็ปรากฏตัวขึ้นและโจมตีพวกเขา เป็นผลให้กลุ่มวิศวกรวิญญาณทั้งสองกลุ่มประสบความสูญเสียอย่างหนัก แม้แต่สวีเทียนหยวนผู้นำกลุ่มผู้ฝึกสอนมังกรก็เสียชีวิตแล้ว เมื่อมีข่าวมาปฏิกิริยาแรกของจี้จือคือการบล็อกข่าวอย่างน้อยก็จนกว่าเซี่ยเสวียนเฉินและคนอื่นๆกลับมา ปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายแอบโจมตีที่ปรึกษาวิญญาณระดับราชาสัตว์ร้ายสองกลุ่ม เหตุการณ์นี้ยิ่งใหญ่มากจนแม้แต่ชื่อเสียงของเขาในฐานะราชินีและเทพเจ้าแห่งสงครามก็ไม่เพียงพอที่จะปราบปรามมัน กลุ่มที่ปรึกษาวิญญาณระดับราชาสัตว์ร้ายเป็นตัวแทนอะไรแสดงถึงกองทัพ ไม่ต้องพูดถึงกลุ่มที่ปรึกษาจิตวิญญาณมังกรจักรพรรดิในหมู่พวกเขา กลุ่มผู้ฝึกสอนจิตวิญญาณมังกรจักรพรรดิเป็นตัวแทนของสมาชิกราชวงศ์ สมาชิกในกองทัพและราชวงศ์แม้ว่าสวีเทียนหรันจะมาที่นี่ด้วยตนเองก็ต้องได้รับการจัดการอย่างระมัดระวัง อะไรอีกล่ะเธอ แล้วปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายล่ะนั่นเป็นตัวแทนของลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยระดับ 99 2 คน ยิ่งไปกว่านั้นผู้นำลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์จงลี่วู่ยังคงทำหน้าที่เป็นผู้บังคับบัญชาทางทหารในค่าย จี้จือไม่เข้าใจว่าทำไมลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์จึงบุกโจมตีกลุ่มที่ปรึกษาวิญญาณระดับราชาอสูรสองกลุ่ม อย่างไรก็ตามเธอเชื่อในเซี่ยเสวียนเฉิน ในใจของเธอเซี่ยเสวียนเฉินเป็นที่อ่อนแอที่สุดในบรรดาผู้นำแผนกของกลุ่มที่ปรึกษาวิญญาณระดับราชาสัตว์ร้ายทั้งสี่ แต่เขาเป็นกลุ่มที่ชัดเจนที่สุดอย่างแน่นอนและนั่นคือสาเหตุที่เธอได้รับความไว้วางใจให้ทำภารกิจสำคัญนี้ เซี่ยเสวียนเฉินยังวิเคราะห์วัตถุประสงค์ของลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างรอบคอบในครั้งนี้ในการเรียกตัว ซึ่งก็คือการโจมตีกองทัพและความแข็งแกร่งของกลุ่มที่ปรึกษาวิญญาณของพวกเขา ในเวลาเดียวกันเขาได้กำหนดเป้าหมายไปที่สวีเทียนหยวน คู่มือวิญญาณแห่งการจัดเก็บที่สวีเทียนหยวนถืออยู่ได้หายไปในการลอบโจมตีและในหมู่พวกเขา มีแนวโน้มว่าจะมีกระสุนปืนใหญ่นำวิถีวิญญาณติดตั้งตายตัวระดับ9หลายนัดเก็บไว้ ไม่ทราบจำนวนที่แน่นอน เหตุผลนี้เพียงพอหรือไม่สำหรับคนธรรมดายังไม่เพียงพอ ท้ายที่สุดแล้วการโจมตีกลุ่มผู้ให้คำปรึกษาวิญญาณระดับราชาอสูรสองกลุ่มถือเป็นเรื่องใหญ่อย่างแน่นอน แต่สำหรับลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งเห็นแก่ตัวมาโดยตลอด และเต็มใจที่จะทำลายชีวิตเพื่อประโยชน์ของตัวมันเองนี่เป็นเรื่องปกติ จี้จือรู้ดีว่าผู้นำที่แท้จริงของลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์คืออะไร เย่ซีสุยเคยชาร์จอุปกรณ์นำทางวิญญาณแห่งความตาย ไม่นานมานี้ลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ใช้วิญญาณของทหารที่เสียชีวิตนับหมื่นคนเพื่อลอบโจมตี ตี้เทียนโดยไม่มีความไร้ศีลธรรมและจงลี่วู่ก็นำทีมไปตามล่าตี้เทียนเป็นการส่วนตัว จงลี่วู่และคนอื่นๆกลับมาแล้วเมื่อพวกเขาจากไปมีปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายมากกว่า1โหล เมื่อพวกเขากลับมาจำนวนก็ลดลง1 ใน 3ของใบหน้าของจงลี่วู่และเห็นได้ชัดว่าแผนของพวกเขาไม่สำเร็จ เทพอสูรไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะฆ่าซึ่งเป็นที่สนใจของจี้จือและเป็นสิ่งที่เธอต้องการเห็นมากที่สุด อย่างไรก็ตามครั้งสุดท้ายที่จงลี่วู่และคนอื่นๆใช้วิญญาณของทหารที่เสียชีวิตนับหมื่นคน มันทำให้เกิดความโกลาหลในกองทัพ ในด้านกองทัพจี้จือไม่กลัวลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์จริงๆมีทหารที่มีอำนาจมากมายอยู่รอบตัวเขา รวมถึงผู้ฝึกสอนวิญญาณระดับ9จำนวนมากและยังมีกลุ่มผู้ฝึกสอนวิญญาณระดับราชาสัตว์ร้ายหลายกลุ่มสนับสนุนเขา แต่แล้วเมืองหลวงของอาณาจักรสุริยันจันทราล่ะมีปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้าย2คนอยู่ที่นั่น โดยเฉพาะเทพแห่งความตายโตหลัวเย่ซีสุยหลักฐานของลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็อยู่ในหมิงตูเช่นกัน เมื่อมีบางอย่างเกิดขึ้นที่นี่ลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์จะดำเนินการในเมืองหลวง เธอไม่สนใจชีวิตหรือความตายของสวีเทียนหรันแต่เธอใส่ใจลูกชายของเธอ นอกจากนี้อาณาจักรสุริยันจันทรายังอยู่ในสถานการณ์ที่ดีและต้องไม่อยู่ในความสับสนวุ่นวาย ภายใต้สถานการณ์นี้จี้จือก็ยิ่งเข้าไปพัวพันในใจของเธอมากขึ้นด้วยความฉลาดของเธอ ตอนนี้จึงเป็นเรื่องยากที่จะตัดสินใจเธอสามารถระงับความโกรธของทหารได้ในขณะนี้ อย่างน้อยก็จนกว่าเธอจะจัดการเสร็จสิ้นเพื่อที่ความขัดแย้งระหว่างกองทัพ กับคริลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์จะไม่แตกออกนั่นไม่อยู่ในความสนใจของเธอ นอกจากนี้จี้จือยังดูแปลกตาอีกด้วย ลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ส่งพลังแบบไหนมาโจมตีกลุ่มวิศวกรวิญญาณระดับราชาสัตว์ร้ายทั้งสอง เธอคงรู้ว่ามีปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายกี่คนในศาสนาวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ อาณาจักรสุริยันจันทราได้ดำเนินการสอบสวนโดยละเอียด ความแข็งแกร่งของกลุ่มที่ปรึกษาวิญญาณระดับราชาอสูรทั้งสองกลุ่มนั้นไม่มีความชัดเจนไปกว่านี้อีกแล้ว แม้ว่าคุณจะผ่อนคลายหลังจากการโจมตีเมืองหลิงโตได้สำเร็จ แต่ถ้าคุณต้องการแอบโจมตีพวกเขาคุณจะต้องใช้ความแข็งแกร่งที่แข็งแกร่งมากในการทำเช่นนั้น สิ่งมีชีวิตที่ไม่ตายสิ่งมีชีวิตที่ไม่ตายมากมายนี่เป็นเหมือนวิธีที่ลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ใช้ แต่ในรายงานของเซี่ยเสวียนเฉินยังคงมีข้อสงสัยหลายประการที่ดึงดูดความสนใจของเธอ ศัตรูอาจมองไม่เห็นแค่นี้ก็ทำให้หัวใจของจี้จือเต้นรัวแล้ว มีวิศวกรวิญญาณที่สามารถมองไม่เห็นได้และยังมีปรมาจารย์วิญญาณด้วย แต่เธอรู้จักเพียงคนเดียวที่เก่งเรื่องการลักลอบและต่อสู้เพียงลำพัง ยิ่งไปกว่านั้นเซี่ยเสวียนเฉินยังบอกเขาด้วยว่าในบรรดาปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายที่โจมตีพวกเขา มีคนหนึ่งที่มีพลังน้ำแข็งและหิมะที่ทรงพลังเป็นพิเศษ โดยอาศัยความสามารถในขดแดนน้ำแข็งและหิมะของพวกเขา ทำให้พวกเขาสร้างสถานการณ์การสังหารและทำให้พวกเขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวัง ความสามารถน้ำแข็งล่องหน เมื่อความสามารถทั้งสองนี้ปรากฏขึ้นพร้อมกันหากอจี้จือไม่สงสัยในตัวเขา เธอก็คงไม่คู่ควรที่จะเป็นราชินีและเทพเจ้าสงคราม และเมื่อจี้จือคิดถึงคนคนนั้นสิ่งเดียวที่ปรากฏบนใบหน้าของเธอคือรอยยิ้มอันขมขื่น ในที่สุดเธอก็รู้สึกอับอายเมื่อรู้ว่าอีกฝ่ายกำลังทำอะไรอยู่แต่ไม่สามารถหยุดมันได้หรือแม้แต่เปิดเผยตัวตนของอีกฝ่ายได้ ไม่ใช่เหรอเธอเดาได้อย่างชัดเจนว่าคนที่โจมตีกลุ่มที่ปรึกษาวิญญาณระดับราชาสัตว์ร้ายทั้งสองนั้น น่าจะเป็นหัวอีเห้าหรือแม้แต่คนอื่นๆจากนิกายถังแต่เธอไม่สามารถพูดได้ ทำไมเพราะลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เป็นคู่ต่อสู้ที่เธอต้องรับมือด้วย ฮัวอีเห้าวางกรอบลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยการเอาชนะกลุ่มที่ปรึกษาวิญญาณระดับราชาสัตว์ร้ายสองกลุ่ม ในอาณาจักรสุริยันจันทรา ในแง่หนึ่งก็ถือได้ว่าเป็นการช่วยเหลือเธอด้วยซ้ำ แต่ความช่วยเหลือแบบนี้กลับไม่ถูกเวลาใช่ไหมยิ่งไปกว่านั้นฮัวอีเห้ายังฆ่าสวีเทียนหยวนอีกด้วย สวีเทียนหยวนเป็นเจ้าชายที่ทรงพลังที่สุดเมื่อเขาเสียชีวิต กองกำลังฝ่ายราชวงศ์จะถูกสับเปลี่ยนใหม่ความสัมพันธ์ของสวีเทียนหรันกับเธอยังคงโอเค มันเทียบเท่ากับการเคลื่อนไหวของฮัวอีเห้าในครั้งนี้ ซึ่งทำให้ทุกอย่างยุ่งเหยิงแต่เธอไม่สามารถเปิดเผยตัวตนของฮัวอีเห้าได้ ไม่เช่นนั้นทุกอย่างจะไม่สูญเปล่าใช่ไหมมันคงจะไม่สอดคล้องกับผลประโยชน์ของเธอมากกว่านี้อีก หากความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพกับลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์คลี่คลายลง และพวกเขามุ่งเป้าไปที่เมืองเชรกอย่างเป็นเอกฉันท์ หลังจากที่เธอใช้ประโยชน์จากความรับผิดชอบของสถาบันสื่อไหลเค่อหลายครั้ง ฮัวอีเห้าก็ใช้ประโยชน์จากเธออีกครั้งเช่นกันจี้จือต้องยอมรับว่าเธอไม่ควรบอกฮัวอีเห้า ว่าเป้าหมายของเธอคืออาณาจักรโต้หลิงผู้ชายคนนี้ฉลาดมาก อย่างไรก็ตามจี้จือไม่รู้สึกว่าเขาพ่ายแพ้พระราชวังอิมพีเรียนแห่งเมืองหลิงโตถูกทำลาย และแม้ว่ากลุ่มที่ปรึกษาวิญญาณระดับราชาสัตว์ร้ายทั้งสองจะถูกกำจัดออกไปโดยสิ้นเชิง แต่เธอก็ยังคงเป็นผู้ชนะข้อเท็จจริงได้พิสูจน์แล้วว่าฮัวอีห้าวและคนอื่นๆมาสายเกินไป สถานการณ์ที่วุ่นวายทำให้ออเรนต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆ ตอนที่เธอยุ่งมากเสียงของฮัวอีห้าวไม่ได้มาจากภายนอก เมื่อจี้จือได้ยินเสียงของฮัวอีห้าวปฏิกิริยาแรกของเธอคือ ผู้ชายที่แอบโจมตีกลุ่มที่ปรึกษาวิญญาณระดับราชาสัตว์ร้ายฮัวอีห้าวไม่ใช่เหรอ ใช่ถ้าเป็นเขาทำไมเขาถึงมาเร็วขนาดนี้นอกจากนี้เขาจะทำยังไงเขาคิดว่าฉันอยากจะจับเขาจริงๆเหรอ หรือเขาวางแผนที่จะใช้ความสัมพันธ์ของเราเพื่อทำให้เรื่องยุ่งยากสำหรับฉันไม่นั่นไม่ใช่วิธีของเขา สักพักหนึ่งจี้จือก็เฉื่อยชาเล็กน้อยแม้จะสับสนเล็กน้อยก็ตามดังที่ฮัวอี่เฮ่าพูดไว้ ว่าถ้าเขาต้องการจัดการกับจี้จือเขาต้องใช้อาวุธพิเศษอย่างน้อยตอนนี้เขาก็ทำสำเร็จ รู้ไหมข่าวจากเซี่ยเสวียนเฉินแสดงให้เห็นว่าอย่างน้อยคืนนี้ก่อนที่ทหารที่เหลือ ของกลุ่มที่ปรึกษาวิญญาณระดับราชาสัตว์ร้ายทั้งสองจะสามารถกลับเข้ากองทัพได้ คนหนึ่งอยู่ห่างไกลและอีกคนหนึ่ง หลังจากที่ฮัวอี่ห้าวและคนอื่นๆโจมตีอย่างต่อเนื่อง กลุ่มผู้ให้คำปรึกษาวิญญาณระดับราชาสัตว์ร้ายทั้งสองกลุ่มก็หวาดกลัวอย่างยิ่งและต้องระวัง อีกทั้งการระบาดต่อเนื่องครั้งก่อนยังทำให้หมดแรงอีกด้วยการกลับมาคืนนี้เป็นการเสียเวลา ดังนั้นหลังจากความสับสนช่วงสั้นออเรนก็ตระหนักได้ทันทีว่าบางทีฮัวอี่เฮ่าก็อาจใช้สิ่งนี้เช่นกัน เมื่อคนฉลาดแข่งขันกับคนฉลาดพวกเขาต้องคิดให้รอบคอบมากขึ้น หากฮัวอี่เฮ่าคำนวณเวลาการกลับมาของกลุ่มที่ปรึกษาวิญญาณระดับราชาสัตว์ร้ายทั้งสองนี้อย่างแม่นยำแล้วเขาจะทำอะไรบนโลกนี้ ผ่านคำสั่งของฉันกลุ่มที่ปรึกษาวิญญาณฟีนิกซ์ไฟถูกส่งไปพาฉันไปดูด้วยตัวเองว่าผู้ชายคนนี้จะทำอะไร ตำแหน่งอุปกรณ์วิญญาณทั้งหมดเตรียมพร้อมสำหรับการป้องกันร่วมกัน และอย่าเปิดการโจมตีอย่างง่ายดายแจ้งที่ปรึกษาวิญญาณทุกคนที่อยู่เหนือระดับ8ที่จะออกไปพร้อมกัน หลังจากที่จี้จือออกคำสั่งหลายชุด เธอก็เดินออกไปนอกเต็นท์ด้วย